เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ผู้อำนวยการสมหมาย เจริญภูมี เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี เดิมมีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี ได้สมรสกับนางบุษบา เจริญภูมี และมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อนางสาวสิริมา เจริญภูมี ผอ.สมหมาย บรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านหนองปลาหมัด ปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านหนองปลาหมัดบัวงาม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาโรงเรียนบ้านหนองปืนแตก อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ณ โรงเรียนบ้านสองพี่น้อง สายปัญญาสมาคม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระพระ อำเภอท่ายาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรี จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี ระยะทางนั้นพิสูจน์ฝีเท้าม้า กาลเวลานั้นพิสูจน์ที่ปลายผล ทุ่มเทงานครึ่งชีวิตอุทิศตน บังเกิดผลประจักษ์แจ้งแก่สายตา
และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย